เขมรนี่เอาเปรียบเขาไปทั่ว ทั้งที่ปกติก็เรียกกันว่าบ้านพี่เมืองน้องกันแท้
คำว่าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยแหละครับที่มันแสบไส้สำหรับคนลาวแล้ว พื้นที่แถบจังหวัดสตึงเตรง รัตนคีรี พวกนี้ในประวัติศาสตร์ มันเคยเป็นของอาณาจักรล้านช้างมาก่อน คือเคยเป็นบ้านเขามาก่อน ก่อนจะโดนฝรั่งเศสขีดเส้นแบ่งไปให้กัมพูชา คนลาวเขาก็มีความรู้สึกฝังใจอยู่แล้วว่าเสียดินแดนไป พอมาวันนี้เพื่อนบ้านที่บอกว่ารักกัน กลับมาใช้วิธีรุกคืบทีละนิดทีละน้อย เหมือนคนนิสัยไม่ดีที่แอบขยับรั้วกินที่เพื่อนบ้าน
อือหือ มุกประจำเขมรจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ ชาวลาวมองว่ากัมพูชาภายใต้การนำของตระกูลฮุน มักจะใช้อำนาจบาตรใหญ่ เห็นลาวเป็นประเทศเล็กกว่าเสียงเบากว่าก็เลยไม่เกรงใจ จะสร้างอะไรก็สร้าง ไม่มีการมาคุยกันก่อน ง่ายๆ คือไม่เห็นหัวกันเลย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องดินแดนไม่กี่ตารางเมตร แต่มันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของคนลาวที่โดนเหยียบย่ำจากคนที่ปากบอกว่าเป็นเพื่อนไงล่ะครับ
แล้วช่วงนี้ที่ลาวเขามีงานใหญ่ มีการเคลื่อนทหารออกมาเยอะๆแบบนี้ เกี่ยวข้องกับการประชุมไหมคะ หรือตั้งใจจะโชว์ power ให้ดูคะ
บอกเลยครับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับงานนี้ เพราะวันที่ หก ถึงวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา ที่เวียงจันทน์เขามีการประชุมใหญ่ผู้แทนทั่วประเทศครั้งที่ สิบสอง ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ซึ่งเป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตการเมืองของลาวเลย เพราะว่าปกติช่วงนี้ทหารต้องเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพื่อกันเหตุวุ่นวาย อีกอย่างการที่เลือกเคลื่อนกำลังพลไปที่ชายแดนในช่วงนี้ มันคือการโชว์ให้ทั้งคนในชาติและเพื่อนบ้านเห็นครับ
อ่า
อย่างท่านเลขาธิการใหญ่ทองลุนศรีสุริศที่เพิ่งได้รับเลือกกลับมาอีกสมัย ท่านต้องการแสดงให้เห็นว่าพรรคและกองทัพมีความเข้มแข็งนะ ไม่ใช่ใครจะมาลูบคมได้ง่ายๆ ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมือง ถ้าปล่อยให้กัมพูชารุกที่เข้ามาได้ในช่วงประชุมพรรครัฐบาลจะเสียหน้าขนาดไหนครับจริงไหม ดังนั้นนี่คือการข่มขวัญ และบอกคนลาวว่ารัฐบาลนี้พึ่งพาได้นั่นเองครับ
ชัดเจนมากค่ะ
ทีนี้กลับมาที่เรื่องพื้นที่เจ้าปัญหากันหน่อยครับ คือไอ้พื้นที่ที่บอกว่าปักปันเขตแดนไม่เสร็จเนี่ย มันกลายเป็นช่องโหว่ให้เขาโกงเราได้จริงๆไหม ผมบอกเลยว่านี่คือช่องทางหากินของคนเจ้าเล่ห์เลยครับ คุณนึกภาพที่ดินที่หลักหมุดมันหายไป หรือยังไม่ได้ตกลงกันว่ารั้วอยู่ตรงไหนสิครับ พื้นที่พวกนี้แหละคือกัมพูชาเขาชอบนัก แถวชายแดนลาวกัมพูชามีพื้นที่แบบนี้เยอะมาก เพราะภูมิประเทศมันเป็นป่าเขารกทึบ
แล้วเขาทำยังไงคะ
เขาก็อาศัยจังหวะที่มันคลุมเครือนี่แหละครับ สั่งให้ทหารช่างหรือบริษัทเอกชนเข้าไปถางป่า เข้าไปปลูกสิ่งก่อสร้าง หรือทำถนนเข้าไปเลย พอฝ่ายลาวมาเห็นแล้วท้วง เขาก็จะทำมึนๆบอกว่า อ้าว นึกว่าที่ของฉัน หรือไม่ก็อ้างแผนที่ที่ตัวเองวาดเองเออเอง พอสร้างเสร็จแล้วมันรื้อยากครับ มันกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ไปแล้ว นี่คือยุทธวิธีที่เขาใช้ขยายพื้นที่เข้ามาเงียบๆ กินทีละคำสองคำ เผลอแป๊บเดียวหายไปกิโลครับ ถ้าลาวไม่เฝ้าดีๆ มีหวังเสียที่ดินฟรีๆแน่นอน
อ่า
แล้วเรื่องที่ไทยเราปะทะกับเขมรเมื่อปลายปีที่แล้ว ส่งผลถึงลาวเต็มๆเลยครับ เพราะช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ที่ทหารไทยเราจัดหนักสั่งสอนเขมรแถวแถวชายแดนอีสานใต้ ไล่มาจนถึงสามเหลี่ยมมรกตที่เป็นจุดบรรจบไทย ลาว กัมพูชานั่นแหละครับ ซึ่งจุดนี้สำคัญมาก เพราะมีรายงานว่าตอนที่ดวลปืนใหญ่กันว่ามีลูกหลงครับ กระสุนปืนใหญ่บางลูกมันไม่ได้ตกลงแค่ฝั่งไทยหรือกัมพูชา แต่มันปลิวข้ามไปตกในฝั่งลาวแถวแขวงจำปาสักด้วย เล่นเอาลาวสะดุ้งเลย
อือหือ
แล้วลาวเขารู้นิสัยทหารกัมพูชาดีครับ ว่าเวลาสู้ไทยไม่ได้อาจจะใช้วิธีอ้อม คือแอบใช้ดินแดนลาวเป็นทางผ่าน หรือเป็นที่หลบภัยเพื่อมาตลบหลังไทย หรือหนีการโจมตีของเรา เพราะงั้นลาวเขาเลยต้องรีบขยับทหารมาปิดพื้นที่ตรงนี้ไว้ ไม่ให้ใครใช้เป็นทางผ่านและกันไม่ให้ไฟสงครามมันลามเข้าบ้านตัวเองครับ นี่คือโดมิโนที่ล้มมาทับลาวเต็มๆ
ร้ายกาจจริง ๆ ค่ะ แล้วที่มีข่าวเรื่องโครงการพัฒนาด่านสากลที่จะทำร่วมกัน อันนี้ก็เป็นแผนด้วยหรือเปล่าคะ
อันนี้ต้องบอกว่าโครงการด่านสากลอัตตปือรัตนคีรีเนี่ยเบื้องหน้าคือการพัฒนาเศรษฐกิจ ค้าขายเชื่อมโยงอาเซียน คือฟังดูดีเลยใช่ไหมล่ะครับ แต่ในทางปฏิบัติฝ่ายความมั่นคงเขามองออกครับว่า มันคือข้ออ้างบังหน้าชั้นดีเลย คือเวลาจะสร้างด่านมันต้องมีการถมที่สร้างอาคารด่าน ตรวจคนเข้าเมืองลานจอดรถตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมครับ ซึ่งเขมรเขาก็ฉวยโอกาสตรงนี้แหละ ในการขยับตำแหน่งก่อสร้าง ให้มันกินลึกเข้ามาในเขตที่ลาวอ้างสิทธิ์
แบบไหนคะ
ก็อ้างว่าต้องใช้พื้นที่สร้างสาธารณูปโภค พอสร้างตึกถาวรลงไปปุ๊บ หลักเขตแดนมันก็ขยับตามโดยอัตโนมัติในทางพฤตินัยครับ เขาถึงไม่ไว้ใจไงล่ะครับ ว่าไอ้ที่เร่งสร้างถนนสร้างด่านเนี่ยอยากค้าขายจริง หรืออยากขยับรั้วบ้านกันแน่ ส่วนที่แขวงอัตตปือนี่โอ้โห คือกลองดวงใจของลาวใต้เลยก็ว่าได้ครับ ไม่ใช่แค่ป่าดงพงไพรธรรมดา อย่างแรกเลยคือเรื่องน้ำและไฟครับ แถบนี้เป็นที่ตั้งของเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่หลายเขื่อน เช่น เขื่อนเซเปียน เซน้ำน้อย ซึ่งเป็น